สินอนเนาะก็ยังบ่หายะ
บ่ได้ออกได้นั่นก็ได้
คือยะ จักสิเป็น
มาไปดิพี่น้อง นี่จานเมเพิ่น หลังจากปีใหม่มากำลังออกเป็น ทิมเทือตำอิดพี่น้องนี่จานโอดเพิ่น กำลังเอาข้าวให้นกกิน นกจานนี้ ไม้บางยานี่ก็เหนียวพี่น้อง เจอสายเหนียว เลาะสายผู้อีกแล้วพี่น้องเพิ่น สุดแล้วนี่ ปีหน้าสุดตีนผู้ ลองเบิ่งพี่น้องลุ้นน้ำกันสิจัดบ่นกมงคลมานี่
จิ้มที่หิว
สบายดีพี่น้องนี่ ได้ขึ้น นกเมียนละ นี่สภาพไม้กับพี่น้อง เดียบสายผู้คือเก่า พอดีสุดหน้าพี่น้องหน้าพอดีสุดแถวนี้ ขึ้นไปกับแม่น ขึ้นผู้ ลุ้นน้ำกันพี่น้อง มีนกปลามาสู่บ่ น้องให้จัดแล้ว ประมาณ10 นาทีพี่น้อง ลุ้นน้ำกัน นี่จัดแล้วพี่น้องจัดแล้ว จะน้องให้ นี่ พี่น้อง เอาอนุญาตเอาลงก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง จะน้องให้จัดแล้ว ขออนุญาตก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องแล้วกำขาเลย มันพี่น้อง เสร็จให้จานอูดแล้วพี่น้อง เจ้าโกโก้จัดเลย ลูด เสียงหน่อยคือกันพี่น้อง เสียงหน่อยคือกันของจานอูดก็ดิ ดินบับบับบับอยู่ เกาโก้จัดพี่น้องเอ้ย ฮะ บักเกาโก้ นี่ไปเบิ่งพี่น้องนี่ จานอูดเพิ่นไปปลด เบิ่งนำกันพี่น้อง
บ่เขาเนาะห้ามบักจับ มันบินมาบ่วัดไปเนี่ย
มันเหียกเด้มันเหียกใส่
ตัวเชียงหน่อยตรงนี้
อันเด็กพี่น้อง คนแตกสะทิ บ้านเยื่อยๆคน
ถึงอาจารย์เนาะ
นี่ จานอูดกับมันเลยพี่น้อง
บุญมาทันเนาะ เขาสิถามว่าปลดมึงมีส่วนมาบ่มาว่าปลามึงเสียงขัน
พี่น้อง
รับตีมันงามนะ
งามงามงามนกตัวนี้ เสียงหน่อยพี่น้อง มันมีดังมียังบ่
ขึ้นที่น้องได้
เกาโก้ เกาโก้จัดแล้วเกาโก้จัดแล้วพี่น้อง
ก็ตัวมันบินมาหั่นแหละตัวใหญ่ตัวไป เสียงนี่แล้วมันจับอยู่หันเนาะ
แต่มันจับอยู่หันนะมันมา
ใครต้องบ่เห็นเจ้า
เห็นดอกมันมาพี่มาทางหานกข่อย
บ่
มันใกล้นกข่อยมามันจับมันมาพี่เลย มาจับแบบนี้มันเสียวดิ นี่มาแล้วพี่น้องพี่น้องมาแล้ว
คนมันสิเข้าห้ามมั้งบ่เข้าเนาะ
คนละแต้มกับแต้มบุญไม้เดียว นี่พี่น้อง นี่ จานอุดก็จัดกันพี่น้อง
กับแดนขอดเลยเนาะ
เอา ไปไม้พี่น้อง มานี่จัดสองแต้มละ
คือประวัติ
เรียบร้อยเลยนกจานอุดพี่น้อง ไปเบิ่งนับกันพี่น้องนี่ จานเพิ่นไปแล้ว ตายเซตให้เกาโก้อีกเลยพี่น้องเอ้ย เสียงหน่อยพี่น้องไปเบิ่งนับกัน นี่พี่น้อง อยู่กองน้ำแทงนี่ เขาไว้ขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ แต้มที่สองพี่น้องของจันอูด เกาโก้มันพี่น้อง นี่ กองน้ำแทงเด้อพี่น้อง ค้อนกับมันงาม เขาบ่กล้าเต้นดอกพี่น้อง ยัน น้ำปักตีน
ลูกแคบโลด
นี่แป๊บหลดพี่น้อง
ผู้คนละลวดทันนั้น โลโก้เห็ดมันมั่งครับ สั่นกะหัวกระโบสแลบเสียบลงไป โอ้ฟ้าแดงจึงคืน
คำว่าสแลบนี่ก็สามแต้มนี่พี่น้อง
ฟ้าแดงจึงคืนเลย
นี่ นกโตแดงๆพี่น้อง
แข้งขาแดงจึงคืนเลย โอ้เขาจำกันมา
มาน
ผม
ไปปลด อยู่เถียงพี่น้อง
ไว้เนาะ เขามาปั้นน่ะบ่เรื่องเลย
เขามาต้นไว้เลยพี่น้อง จะดูเป็นปลดแต้มที่สองของเพิ่น เขาโกจัดแล้ว
จับสอง
จับสองมานี่
ขโมยจากเมื่อกระชินตอน้ำมูอยู่ดอก มีโอกาสได้อยู่ดอกแต่ที่ผ้าคำ มาหนุกเชียงไงคอยบ่ได้ยินนะเจ้าสมบัติได้ยิน บ่
นี่ แต่จะได้ห้ามอยู่วะ
เออก็คักอยู่หลายปีกหลายอย่างหลายปีกใหญ่ แบบเก่าโกโลด ครับผู้ส่งสิเป็นตัวพิแทนดอก เข้าบัด นี่สองแตะ
สองแต้มแล้วสองแต้มแล้วพี่น้อง
คันคอยขึ้นต่อเทิงน้ำเจ้านะกกอันหารกกกอกนั่นบ้า เขาก็โก้ไปข้างพุ่ม เขายามบ่เรือยกกัน มันสักกะดิกขึ้นใส่อันนี้ยังมันอยู่เทิง เขาจะอังอุ้มกับสิไข่อยู่ไหน
เกาโก้พี่น้อง พุ่นเล็บพุ่น เล็บก่อนนี่ ยาวของมือหนึ่งพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง นกจะหนูดมันนี่ ได้ซองพักก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง คุณแผนจัดแล้วพี่น้อง เสียงน้อยซ่อนอยู่ เบิ่งนับกันพี่น้อง เข้าค่ายเลยตัวนี้พี่น้องเลย เข้าค่ายแล้วเข้าค่ายแล้ว ลุ้นน้ำกันพี่น้อง นี่พี่น้องตัวนี้ มันย่อมเขานกจันมีนกจันมีอยู่ ดูดัน คุณแฟนเถียกเอาคู่ นี่พี่น้อง
แต่ของดีละ
เฮ็ดดีอยู่พี่น้องตัวนี้
ก็ใส่
คุณแผนจัดพี่น้อง อาจารย์มีปลด จะไหนมันมีด่างเนาะมันนี่
บ่มีบ่มี แต่ว่ามีซับอยู่
ครับอยู่เนาะ
หางดำงามเลย
ดำอยู่วะปีกดิ เอาออกรถ
ใช้ได้
เอาออกรถ4 เซน 5 เซนหล่น มันถึงสิมาถือ
ที่จะจ่อยหนึ่งบ่มีเนียงจะได้อีกเขา <laughs> เนียงกับบ่มี
มันกำลังออกแต่หั่งมา <laughs> มันแล้วพี่น้องสองแต้ม ว่าย่อมเขานกจันมีเสย
บ่เขา หวานเขานกเชียงใหญ่ เจอกับบักเชียงใหญ่ตัวนั้น
คู่ไล่โมมันออกบ่ตัวเมีย
เมียอันอยู่เนาะ
มาไล่คู่ใส่ในนี่
เมียลงขี้ดิน
นี่มาไล่อยู่ในนี่
ไล่แล้วขอเปาะออกมาแต่ขึ้นขี้ดินเนี่ย
ประคันหันมานี่ไล่คู่ใส่เมีย อ่ะมันนะพี่น้องอ่ะสวัสดีตอนแรกพี่น้อง ตอนนี้กำลัง4 โมง นี่ สิมาสุดท้ายแล้วพี่น้อง ส่วนจันอุดก็กลับเมื่อก่อนเลย ถือว่าสองแต้มจันอุดเลย นกจันมีกับคู่แล้วพี่น้อง ลุ้นกัน เป็นยังไง ลุ้นด้วยพี่น้องเด้อ ยัวนกพี่น้อง สายนี่ก็มี ลุ้นสิได้จับขาบ่จันมี สิเขานกจันมีบ่ ถึงหัวนกจันมีพี่น้อง พี่น้อง ของจันมีตบผาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย ตีผาด เข้าไปเลย โอ้เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย จันมีผาดอีกแล้ว ขาดที่ช่วยพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องให้กับคุณแผนบ่มีตกเขาพี่น้อง ไปหาแต่นกจันมีเบิด มันไก่เนาะ แถวงัวนี่พี่น้อง นี่ เด้ ขางัวขาวตัวนั้นพี่น้องตัวสุดท้าย ไก่พี่น้อง นี่ ขาดที่ช่วยพี่น้องเอ้ย บินไล่เข้าไปดอนเบิดพี่น้อง เนื่องจากตบผาดแล้วก็ดี เอ้าสิมาอีกบ่ สิมาหาคุณแผนบ่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ สุดท้ายก็เหนียวพี่น้องตีพิษแล้วก็เข้าป่าพุ่นจานมีนี่ ผาด มันเหยียบเขาค้อนในผดพี่น้อง ไปจะได้เจอนกสายเหนียวมานี่
บ่ได้บ่ได้เหยียบก็ไปเหยียบเขาเงา
คันพะเนียดตัวนี้เสร็จพี่น้อง พอไปเจอพะเนียดตัวนั้น
มันถึก เหยียบพอเหยียบอยู่เงาโดดออกมาปลาย
โดยเรามาป้ายเพราะว่านกพอดี
สลับไปเลย
สลับพะเนียดพี่น้องเลยจานมีเพิ่น สรุปคลิปมันพี่น้อง ถือว่า ได้4แต้มพี่น้อง จานอูดได้2ของสวัสดิ์นกเขาใหญ่2แต้ม พี่น้องนี่ ส่วนจานมีก็ตีพิษพี่น้อง เสร็จกลับบ้านนะพี่น้องมานี่ กลับบ้านเลย สิให้จานมีตัวหนึ่ง มานำกันพี่น้อง แบ่งพลแต้ม พอบ่เสียเที่ยวพี่น้องมานี่ <laughs> ให้จานมีตัวหนึ่ง ขอขอบใจที่ตามชมเด้อพี่น้องเด้อ กลับบ้านแล้ว5 โมงแล้วนี่เพื่อ จานมีมาหอดใน7 โมงแล้วนี่ เอาลาพี่น้องเขาเนี่ย
กลับบ้านกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าพอกันใหม่อีกชุดใหม่
กลับบ้านกันเด้อพี่น้อง สบายดี